เอากลับมาสคริปต์นะฮะ ใครเป็นเพื่อนใครนะฮะ
เพื่อนกล้ายกมือหน่อยครับ
กล้ายกมือครับ
คือแก๊งนี้
นี่ด้วยนี่ด้วย
สองสาวอ๋อ
ลืมแล้วลืมว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ลืมไปแล้ว
เพื่อนเราเป็นเพื่อนกัน
อันนี้เป็นแก๊งเดียวกัน
เออจริงๆเรื่องนี้ยังไม่เคยชี้แจงที่ไหนเลยนะว่าใครเป็นเพื่อนใครบ้างในเรื่อง
เฮ้ยครั้งแรก
ก็เธอพาออกแล้วสคริปต์ตลอดเลย
แก๊งกล้ามี6คนวันนี้อยู่ครบหมดเลย ขิงก็อยู่
ขิงไปเลย
แต่แก๊งเค้งมาไม่ครบครับมาไม่ครบ
ขาด
ฟ้าแพท
จิมเผา
จิมเผาอยู่จิมเผาอยู่ นี่เพื่อนเผาไม่จิม
มัวแต่เช็ดแว่นอยู่
ขาดฟ้ากับแพทครับ
เอฟไม่ใช่เพื่อน เอฟเป็นคนห่วงใหญ่
เอฟเป็นเพื่อน
เอฟเป็นคนห่วงใหญ่
คนห่วงใหญ่ลืมแก้มลืมแก้ม
อันนั้นน้องชาย
แต่แก้มแบบแก้มเป็นรุ่นพี่มหาลัยนี้
ใช่ ลืมแก้มนี่ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยแต่น้องชายคุณน่ะชื่ออะไรนะ
ตี
ตีตี
ติมก็ไม่มาวันนี้
เราสะดุดตาคือสองสาวชื่อนะ
กิ่งจีน่า
จีน่ากับจีน่ามีมี่จีน่ากับมีมี่
จีน่าขิง
น้องอะชื่อมีมี่กับจีน่า
มีน่า
เราพิมพ์
พอมานะหนูมีมี่นีน่ากับมีมี่คือชื่อจริงครับ
จีน่ากับขิงเป็นไงบ้าง มันดูเป็นเพื่อนกันใกล้ชิดกันดีเนาะสะดุดตามากสองคนเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เป็น friend with benefit
หรอ
แต่ก็จริงนะ
เล่นเล่น
กับใคร
แกก็แรงเกิน
กับเอฟเหรอ
สามคน
และสามเศร้า
คือจีน่ากับขิงเป็นเพื่อนๆในกลุ่มก้าแต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะเกาะกลุ่มด้วยกันเป็นคู่หูดูโอ และคือเพื่อนเราเนี่ยชอบใครเราก็ต้องทำให้เพื่อนสำเร็จ
ในเรื่องเขาก็จะเป็นตัวปั่น
แบบขิงชอบเอฟครับจริงๆแล้ว
ใช่
เป็นตัวคอยช่วยเพื่อนส่วนขิงก็จะแบบว่า อย่าไปทำเขาเลยอย่าไปทำเขาเลยอย่างเงี้ย
อย่าเลยนะ
จะดีเหรอจีน่าแต่ว่าทำนะ
วันก่อนเราคุยกันตั้งแต่ยังไม่ถ่ายเนอะวันนี้ถ่ายเสร็จไปแล้วกลายไปถึงตัวละครของสองคนนี้
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
ยากตรงไหน
แต่พอเห็นผลงานออกมามันก็รู้สึกหายเหนื่อย ตอนที่ถ่ายอ่ะสิ่งที่ยากการเป็นจีน่ามันเหนื่อยมากเลยอ่ะมันใช้ energy เยอะมากๆ
แต่มันแล้วมันต่างจากมิมี่โทเวอร์ตรงไหน
ใช่
การเป็นตัวเอง
มิมี่โทเวอร์ energy drop กว่าจีน่าเยอะเลยเพราะจีน่าแต่งตัวโอเวอร์
จำบทได้ไหมได้บทไหมช่วงติดแกรมจำได้ไหมมี
Ordinary Girl อะเหรอ มันจะเป็นการ spoil หรือเปล่า
ไม่ได้
เขาแพงอย่างนี้เหรอเป็นเล่าเรื่องเหรอ
คือจีน่าแบบมันเป็นคนเยอะท่าทางแฟชั่น การเดินของเขาซีนเปิดตัวแต่ละซีนจะต้องแบบมี step pose มันต้องซ้อมฉากหลายรอบอยู่เพราะว่าถ้ามาเล่นเดี๋ยวมันจะผิดคิว
แล้วในฉากที่เทอะไรอยู่ไม่รู้อันนั้นซ้อมนานไหมไอตัว trailer อะ
ที่บีบ
ไม่นานค่ะ
บีบอะไร
จริงๆมันคือชีส แต่ว่าคุณน่ะเอาไปใช้ทำแล้วแล้วมันมีขวดแค่ขวดเดียว
เฮ้ย spoil วะเนี่ย
เราก็เลยต้องเจาะถุงแล้วบีบถุงแทนเป็นการ DIY
อ๋อ
คุณขิงว่าไงครับ คุณมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรื่องแรกของหนูด้วย แล้วก็ทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
แล้วคุณไปนอนหัวเราะอะไรไหลสั่น
ร้องไห้ เราก็นะ
แต่ว่าซีนมันไม่ได้ต่อกันความยากมันก็คือว่าอารมณ์มัน reboot ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องไปดูในเรื่องว่าเราให้ทำไม
หิวข้าวไม่ได้กินข้าว
เดินเตะขอบเตียง
อะไรนะ
เดินเตะขอบเตียง
เตะขอบเตียงแล้วล้มลงเตียงร้องไห้
สำคัญแล้วด้วยเลยของเตียง
เอาไว้ที่ใครต่อดี
นี่หนุ่มเสื้อแดง
อันนี้ใส่มาไม่ได้อะไร อันนี้คือแบบบังเอิญ
บังเอิญเหรอ
บังเอิญใส่สีแดงพอดีเพราะตัวละครในเรื่องเกี่ยวกับสีแดง
อ๋อ
คือเขาเป็นคนที่มีแฟชั่นสูงใช่ไหม
ก็อยู่แล้ว
taste ดี
จริง ๆ แล้วในเรื่องเนี้ยช่วงโอลิมปิกที่ปารีสอ่ะเขาเชิญเอฟไปแล้วนะ ไปเดิน fashion week ที่นู่น
แต่ เอฟติดมาไลฟ์อยู่ตรงนี้
ใช่ก็เลยไม่ได้ไป เป็นไงล่ะ มันเกินนะ
เป็นชื่อจริงของตัวละครเอฟครับชื่อว่าอะไรเราอ่ะ
อินฮัทคัมมันครับ
มันจริง
มันจริง
อันนี้ก็เป็นเผากับจิมนะเผากับจิมก็เป็นกลุ่มของเค้กนี่ก็ไม่รู้จะนับดีหรือเปล่า
ไม่นับไม่นับไม่นับ
เอาไม่นับไม่นับไม่นับ
ชัดแล้วนะหนุ่ม
ไม่ร้องนะ
เห็น trailer แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ร้องแล้วหนุ่ม
จิมมันก็เป็นตัวละครที่ห่วงเค้กอยู่ตลอดให้คำปรึกษาเค้กเค้กก็จะเป็นตัวนุ่มนิ่มเป็นตัวน่าเอ็นดูของกลุ่มฮะไม่เหรอเค้กไง
จิมก็เป็นตัวเรียบร้อยแล้วกัน
เรียบร้อย
อย่าโอ้เดี๋ยวเสียกำลังใจ
ให้คนอื่นพูดไหม
สาบานได้เลยเปี้ยง
อันเนี้ยผมว่าเพื่อนผมเรียบร้อย
ถูกเพื่อน
เรียบร้อยอ่ะ ทุกอย่าง
ครับ
เอาง่ายๆในกองเขามีใส่ฉากอะไรเตรียมเมนูเยอะๆ คนกินอยู่คนเดียวคือตัวนี้
ไอ้ที่เขาสั่งคัดบ่อยๆนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเติมของ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เติมของให้
แป๊บนึงแป๊บนึงคิวกูพูดไม่เหรอ
สงสารอิงแค่แท็กเซนอิงจริงไหมฮะที่เพื่อนๆพูดน้องอิง
ไม่จริงครับ character จิมเป็น character ที่ต้องกินไงจริง
อ๋อ
ๆ กินน้อย
อ๋อ
เออเห็นเพื่อนถือกล้องปุ๊บเราก็ต้องเข้า character ไว้ก่อน
อ่า
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยทานกินแล้วครับบีแย่งกินหมดตลอดใช่ใช่
แต่ซีบีไม่มีเลยนะ
หลังซีนหลังกล้องใช่แต่ส่วนใหญ่จะอยู่กับเผาครับ เป็นคู่ซีคู่ซี
มีเคมี
มีเคมี
เคมีแบบ
เคมีเข้า
อวยเอง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
นมัสการ
พี่มนต์ครับ
อนุโมทนาทุกคนนะครับผม
อันนี้ก็ ฝากผลงานเพลงแรปด้วยนะครับ
ไม่ใช่
เสาไซครับ
เราใช่คู่หูทูพีทีพู
เฮ้ย
วันนี้ก็แล้วเขาไปรับมาประมาณแบบสักประมาณกี่วันนะ
16 วันครับเคเคนะ
เขา fan meet ตามไต้หวันอันนี้ fan meet ตามวัด
เจอที่ปะป่าได้นะ
ญาติโยมแฟนคลับไป
เราลองกลับมา LiveInLove ไหม
คือที่เกิดมาคือ
อ้าว
ชาญเนี่ยเป็นตัวแทนเราทุกคนบวชให้กับซีรีส์
ใช่บวชให้ซีรีส์
ต้องบวช
ให้ซีรีส์มันดัง
แก้
ให้ go inter เลยครับผม
เป็นไงบ้างเห็น trailer กันไปสองคน
โอ้ยเก่งมาก
ยัง
ก็รู้สึกโอเคนะภาพดีมากๆครับสวยมากแล้วก็ทุกคนทำงานเต็มที่มากๆ
งานดี
งานโอเคมากๆเลยรู้สึกประทับใจกับทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เหนื่อยกันมาครับผม
สมกับที่ ไม่บวชมาโอเค
ธรรมะจัดสรร
แล้วดูคนที่อยู่ตรงข้ามกับธรรมะ
ไปเลยพี่โบ๊ท
เขารักเรา
ครับผม
มีแต่คนรักผมมอน
บอกเลยโอลิมปิกเชิญพี่ไฮไปอะของผมนี่นาซา
นาซาไปทำไม
ไม่ได้เชิญ
ไม่
พูดไปงั้นแหละ
คืออย่างนี้นาซาไม่เชิญแต่มีคนส่งไปบอกว่าถ้านาซาออกจักรวาลเมื่อไหร่อ่ะเอามันไปหย่อนไว้ดวงจันทร์ด้วย
ไปดอก
จะได้ LiveInLove จากนาซามาเลย
เขารักเรา
โอ้สุด
ทางช้างเผือกบอกไม่รับ
ๆซีรีส์นี่คือสนุกมากบทผมเนี่ยบทบีเนี่ยผมบอกเลยว่าดราม่าเยอะมากทั้งเรื่องเฮียโอ้ยตัวละครอึดอัดรู้สึกมันไม่ค่อยน่าเลย
เอาความจริง
ไม่ต้องมาถ้าพูดอย่างเงี้ยคนดูเขาไปเห็นแล้วพูดมานี่คือโดนด่านะ
ไม่อยากให้คนดูretweet ไงอะไรว่าไม่เห็นตรงเลย
สร้างกระแสให้ตัวเองนะ
ก็อาจจะจริงนะที่ตัวละครบีเป็นแบบนั้นอ่ะเพราะน่าจะเป็นคนเศร้าเกินจน
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เรียกความในใจ
ก็ว่าอยู่ช่วงเวิร์กช็อปเอโอเวลาต้องทำสมาธิใช่ไหมพี่ฟ้าจะชอบบอกว่ากลับมาก่อนโอมกลับมาก่อนอยู่กับตัวเองจะอยู่กับตัวเองเยอะไป
กลับมาเพราะว่าลอยไปนาซาแล้ว
สรุปว่า
เรื่องนี้ดีครับผมมีโดนอย่างนี้น่ารักทุกตัวละครน่ารัก ติดตามเรื่องนี้ยังไงก็พลาดไม่ได้บอกเลย
แล้วบอกเลยว่าจากทั้งหมดคิวถ่ายอ่ะบีมีคิวถ่ายอยู่ประมาณ 40% แต่มากองทุกคิว
เราอยากมาช่วย entertain ทุกคนในกองไงเวลาถ่ายทุกคนมันเครียดไงเพราะว่าเราอยากให้ผลงานดีๆ เอาเหรอ
ก็ไม่ได้
ช่วยเราได้ช่วยครับผมช่วยเป็นภาระในกองเพิ่ม
ช่วยเอาไมค์กลับมาก่อน
ตอนนี้ตากูแล้วเหรอ
พี่โบ๊ท
เดี๋ยวเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
เอาใหม่
โอเค
จะเป็นใครนะชื่อนะ
ปุ่นครับ
ปุ่น
ใช่
character เนี่ยดูยิ้มเยอะเนาะดูสดใส
ยิ้มเยอะสดใสมากปุ่นนี่พูดมากมากสดใสตลอดเวลา
โบ๊ทไม่ได้พูดมากขนาดนั้นนี่
ก็นิดนึงครับไม่ค่อย
<laughs>
เมื่อกี้พูดไม่ทันเขาเลยนะพี่โบ๊ท
จริงเนี่ยอยากจะลองให้บีเนี่ยเป็นปุ่นดูเหมือนกัน
ไม่
อาจจะเป็นไปได้
คือถ้ามีเป็นปุ่นเนี่ยเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีใครดูไลฟ์ปุ่นจะไม่เห็นกล้าเค้ก
แต่ว่าบีนี่คือเล่นทุกบทบาทมาแล้วนะลองมาเวิร์กช็อปอะใครไม่มาหรือใครไม่ว่าเนี่ยบีเขาจะเป็นตัวแทนเล่นแทนทุกคน
บีเคยเป็นเค้กด้วยครับ
ใช่
อันนี้คือบอกดีๆฮะแต่จริงๆคือเป็นตัวแถมฮะเติมใครไม่ว่างเติม
ถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นที่มาที่ไปของว่าทำไมตัวละครอื่นถึงเพี้ยนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตั้งต้นมาดีแล้วเวิร์กช็อปเจอ stand-in ที่บีมาแทนเนี่ย
ได้ข่าวว่าพี่โบ๊ทต้องพูดไม่ใช่เหรอ
ตามผมแล้วใช่ไหมโอเคโอเคเมื่อกี้ยังไงต่อนะ
เป็นปุ่นแล้วก็เป็นคนเดียวเลยบางที่ชวนหนังใน trailer นี้
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ใน trailer เหมือนกันเอาจริงอะด้วยความที่เราไม่เคยเห็นตัวเอง ทำอะไรแบบนั้นนะแบบถอดเสื้อหรือว่า love scene อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีกระจกไงห้อง
ก็จะมีบางช็อตที่เราไม่ให้ดูกระจกไง
พอเห็นแล้วเป็นไง
มันก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้วคือแบบ
แล้วห้องสามารถมีกระจกได้ตรงไหนบ้างอะ
ในหนัง
ก็รู้สึกว่าแบบเขินไม่ค่อยชอบดู ไม่ชอบดูตัวเอง มันรู้สึกแปลกๆฮะขยี้อะไรกัน
ซีนนั้นอารมณ์เป็นไงอารมณ์
ขึ้นไหม
พี่น้อง
กำลังจะตอบไง
แรกแรกเป็นไงแรกแรกเป็นไงแรกแรกขัง
คือบางช็อตก็อยากจะเล่นต่อนะแต่ไม่ได้
ในการตอนในคุกเนี่ย18
ไม่เมื่อกี้พี่ยังไม่ตอบพี่ไฮนะสรุปมันขึ้นไหม
หมายถึงว่าอารมณ์ใช่ไหม
ไม่หมายถึงความรู้สึกที่แบบมารักแก้มอะไรเงี้ย
คือมาใช่ครับก็รู้สึกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
วันนี้แก้มติดธุระ
อุ้ยทำไมเสียงดูน้อยๆเศร้าๆอย่างเงี้ย
เสียใจเหรอ
ก็เลยนั่งคนเดียวเลยคนอื่นเขามีคู่ไปหมดเลยเนี่ยพี่นิว
พี่นิว
ไม่นะ
แก้ม
นี่ก็ไม่มีคู่นะ
มี
ไหน
นี่คู่อยู่นี่
เฮ้ย
อุ้ย
หัว
ย่อมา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 
ยอมไปก่อนยอมไปก่อน
ย่อมาย่อมานั่งนิ่งเฉย
trailer ก็บอกอยู่แล้วว่าสุดท้ายผมก็ได้มา
อันนี้ไม่ spoil ใช่ไหม
เป็น spoil อยู่ใน trailer แล้วทุกคนได้รับรู้แล้ว
จบจากปุ่น
ร้องไห้กันหมดเหลืออีกคนนึงไม่ร้องไห้
อันนี้คุณจบยัง
พยายาม
มือดีใจ
พยายามประคองมาที่กล้าเค้ก
ไอ้ไม้ตัวนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ผมก็ถือตั้งนาน
แล้วเดี๋ยว
ไม่จะได้ขึ้น
เป็นไงบ้างสองคนเห็น trailer กันไป
ดูดีนะโดยรวมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์
อะไรดูดีแล้วตอบโจทย์อะไร
ตอบโจทย์กับแฟนๆที่ชอบซีรีส์ที่มีคุณภาพ
ที่ดูดีคือ
ดูดีคือผมเอง ยอยที่ดูดีคือมวลรวม
แค่ส่วนนี้แล้วก็จูเนียร์โชกรนะครับ
ที่ดูดีคือส่วนรวมมวลรวมมันให้ความรู้สึกกลมกล่อมนี่มัน al dente อะ
มันใส่ผงชูรสเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอาไงดีเนี่ยมันกลมกล่อมมันดูพอดีอะไรกรอบนอกนุ่มในพอดีไปหมดเลย
อันนี้ไม่ได้หิวใช่ไหมเอาไม่ได้กิน
พี่ฮัทว่าไงครับ
พี่กล้า
เห็น trailer ก็รู้สึกว่าจริงอ่ะผมต้องยืนยันว่ากล้าคือคนดีที่สุดในเรื่องนะ
เฮ้ย
ผมอ่ะโดนตัวละครรอบๆตัวปั่นอยู่ในเรื่อง
เราดูมีพัวพันกับคนพวกนี้เยอะเนาะ
ใช่นั่นเลยเป็นมุมที่ผมมาโดนใจร้ายหมดเลยผมว่าทุกคนจะต้องไปดูข้อเท็จจริงตัวเต็ม
อันนี้เรียกคะแนนสงสารหรือเปล่า
ผมเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องความยุติธรรมมากกว่าความสงสาร
ไม่ใช่เห็นใน trailer ก็จะมีฉากแต่ลวนลามเพื่ออย่างเดียวเลยมันใช่เหรอ
อ๋อถ้าพูดถึงลวนลามไม่พูดถึงลวนลามอะไม่มีสิทธิ์
โอ๊ยกูอยากช่วยนะแต่กูช่วยไม่ได้
แว่นมวยเลย
ตรงเนี้ยเขาเล่นกันโจทย์ของซีรีส์คือ feel good ใจฟู คุณเล่นอะไรเนี่ย
18บวกเลยนะ
ผ่านผมไปแล้วไม่ใช่
จริงๆ เพิ่งได้ดูครั้งแรกกับนิวนอนดูตอนนี้เลยครับ ไม่สามารถเคลมตัวเองได้แล้วว่าตัวละครน่ะเป็นคนสุภาพอบอุ่นรักเดียวใจเดียว จาก trailer ตัวเนี้ยแต่ก็ยังยืนยันว่ากล้าเป็น character ที่มีความชัดเจนที่สุดแล้วครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
รอบที่แล้วที่เราคุยกันก่อนที่เราเริ่มถ่ายเขาบอกว่าตัวจูเนียร์เนี่ยต้องเล่นเป็นเค้กที่แบบน่ารัก แต่ว่าตัวจริงมีความ
ครับเป้
หลังจากถ่ายเสร็จมีความเปลี่ยนแปลง
ติดเค้กมาบ้างไหมจูเนียร์
เขาน่ารักขึ้นไหม
เฮ้ยผมว่าผมน่ารักขึ้นเยอะนะ
ไหนโชว์ท่าน่ารักสิ
พยักหน้าทำไม
ท่าน่ารักเมื่อกี้เอาใหม่ท่าเมื่อกี้ท่าเนี้ยโชว์ได้แค่ภาพนิ่งนะ ถ้าบอกให้บูมแมลงดิ
เพื่อนๆว่าไงเขาเป็นเค้กได้แค่ไหนน่ารักแค่ไหน
เค้กใน trailer เนี่ยน่ารักมาก ถือว่าจูเนียร์เป็นเค้กที่น่ารักได้ดีมาก
ก่อนหน้านั้นคือ ก็ต้องพูดถึงเรื่องตั้งแต่แรกแหละตัวจูเนียร์เข้ามา พอเข้ามาตอนแรกเราก็กังวลน้อง ทุกคนแบบว่าเอ้ยเข้ามาทีหลังกลัวจะตามไม่ทันเพราะเราเวิร์กช็อปไปสักพักหนึ่งแล้ว
ๆไม่เรียกน้องได้ปะเรียกน้องแล้วดูแบบว่า
มึงเนี่ย
ส่งมาแล้วอ่ะ
ทุกคนแบบช่วย
ช่วยน้อง
คอยช่วยน้องและอย่างหนึ่งคือตัวจูเนียร์คือเขาตั้งใจในการทำงานมาก เข้ามาปุ๊บก็เซอร์ไพรส์ทุกคนว่าเฮ้ยเขาตามมาแบบไวนะเขาทำได้ challenge กับตัวเองด้วย ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเวิร์กช็อปมาแล้วก็จนถ่ายเสร็จอะเห็นการทำงานเห็นความตั้งใจของจูเนียร์แบบสุดยอดมาก
จูเนียร์พี่
200พอ
200เฮ้ยไม่เอาเอาอย่างอื่น
เฮ้ยเอาอะไรกันนะ
เอาอย่างอื่น
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยคือตัวปั่นก็จะปั่นอย่างเงี้ยคือเรียกคะแนน
เฮ้ย
พูด
เดี๋ยวเราดูแบบ
มีโอกาสจะเก็บ
มีอะไรกับเอฟจัง
ใช่ใช่ถ้าแบบยิ่งดูในเรื่องคือ character พี่ไฮเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ พูดเรียกคะแนนเสียงใส่ตัวเองเป็นประจำเค้กก็หลงเชื่อตลอดเวลา
อ๋ออะไรจะรอ
มันประสบความสำเร็จนะ ในซีรีส์เราดูเป็นน้องเค้กมากๆทั้งที่แบบเนี่ยมันจะมีความผู้ชายความเข้าเป้งเนี่ยเล่นเป็นเค้กได้ดีมากๆ
เฮ้ยขอบคุณครับ
แต่นอกซีนอีกเรื่องนึงนะ
สาวได้ร่วมงานกับจูเนียร์แล้วเห็นจูเนียร์เล่นบทเค้กเป็นไงบ้าง
อุ้ยคำถามดีคำถามดี
อุ้ยสุดยอด
จากที่ดูจูเนียร์ใน trailer อะรู้สึกว่ามันน่ารักมันตะมุตะมิมากเลยอะคือถ้าเราไม่รู้จักตัวจริงกันอะมันจะดูแบบนี้ มันตลกตลกดีแล้วก็เป็น character แบบมีเสน่ห์
คือตัวจริงไม่ดีแต่ว่าแค่เค้กกับพี่จูเนียร์คือคนละ character กันเฉยๆเป็นเหมือนคู่ตรงข้ามกัน ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีทั้งคู่ใน part ตัวจริงแล้วก็ใน part character
เผาดิอันนี้เผา
กลุ่มเพื่อนสนิทของตัวละครเค้กกันดีกว่า
เผาเลยข้างหลัง
เผาได้แค่ไหน
เอาให้หมด
เอาไฟไหม้
ขอแบบอุ่น
มีเรื่องอะไรที่ไม่อยากให้พูดไหม เอาจริงจูเนียร์กับเค้กคือขั้วตรงข้ามที่นีน่าบอกเลยวันแรกที่ถ่ายโปสเตอร์ เห็นจูเนียร์ถ่ายโปสเตอร์อะเฮ้ยมันใช่จูเนียร์เหรอวะ เห็นแล้วขนลุกอ่ะ
ปวดขี้
ปวดขี้ มันรู้สึกว่ามันคือคนละคนน่ะ เรามองแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักมากในวันนั้นนะแต่พอ
วันเดียวเองเหรอ วันเดียวเองเหรอ
ในตอนที่เห็นตอนนั้นเฮ้ยมันน่ารักมากเลย แต่พอก้าวออกจากฉากถ่ายรูปอ่ะมันปึ๊บกลายเป็นจูเนียร์ คิดได้แค่ตอนนั้นแหละว่ามันน่ารัก
ตอนเดินเข้าฉาก
ตอนเดินเข้าฉากก็จะเดินโยกนิดนึงโยกโยกโยกพอเข้าฉากปุ๊บหวานเลย
พอจบ
เหมือนเป็นไบโพล่า
แต่ว่าเขาอาจจะเปลี่ยน character ได้ดีไง
ต้องชมอันนี้เก่งมากๆเก่งมากๆเก่ง
ทิ้งตัวละครเร็ว
ใช่ครับ จะไม่เหมือนกับบีที่ตัวจริงกับในซีรีส์จะเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่เหมือน
ก็คือ
จริงไหมคนที่ character ตัวจริงอ่ะในซีรีส์เหมือนกันที่สุดนะผมบอกเลยว่านี่จีน่า
คือจริงๆ ถ้าใครอ่ะข้ามตอนที่โอมอนพูดอะครับตอนเปิดซีรีส์เจอหน้าบีปุ๊บอะให้กอ
เฮ้ย ไม่
ผมบอก
จริงๆอ่ะ
กอไม่ได้เพราะว่าความลับในเรื่องเยอะ
ไม่ต้องกออย่ากอนะครับ เพราะว่า
ปิดเสียง
กดกอที10 วิเนี่ย มันจะข้ามไปอีกเยอะเพราะว่าแค่กระพริบตาก็หายไปแล้ว
ก็คือตัดให้แล้ว โอเค
แต่ถ้าไม่มีบีในเรื่องเนี่ยความลับความน่ารักความวิจังหวะแบบ moment มันไม่เกิดนะ
ดีแล้วที่ไม่เกิดแล้วดีแล้ว
ไม่ได้ คนดูเขาอยากดู moment พูดอะไร
นี่คู่หูแล้วเนี่ย
เราอ่ะ
นี่ดูโง่แล้วเนี่ย
เราพูดถึงเค้กและจูเนียร์กันอยู่มันเป็นวันนี้ได้ไง
มันมาได้ไง
ประเด็นนี้มันกว่า
ตอนเจอครั้งแรกพี่เขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนเรียบร้อยนะ เหมือนจะพี่เขาเป็นคน friendly ดีกันก็เข้าถึงง่ายคุยด้วยกันง่ายเก่งมากคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักนะผมก็เป็นน้องเล็กสุดด้วย17นะ
ไปเดียวกันเดี๋ยวไอตัวหนึ่งยังไม่มาไอตัวนึงก็ไล่เลี่ยนะ
ไอ้ก็เหรอ
ไอที
คือทุกคนจะเข้าใจว่าเขาอายุ 25 ใช่ไหม แต่ว่าผมแอบเห็นบัตรประชาชน
ทีเท่าทารกเหรอ
เท่า เหมือนที่ทุกคนพูดว่าจูเนียร์กับเค้กเนี่ยแตกต่างกันแต่ผมอ่ะคิดต่างจากทุกคนอยู่หนึ่งอย่าง
เฮ้ย
พอผมต้องทำตัวละครกล้าใช่ไหมต้องทำงานกับเค้กเวอร์ชันเนี้ยผมก็เลยพยายามมองจูเนียร์และเค้กเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเพื่อทำไงก็ได้ให้เราเชื่อว่าเนี่ยเค้ก แต่ว่าพอดูไปดูมาเนี่ย element ที่กล้าชอบเค้กมาจากการที่เค้กเนี่ยเป็นคนที่สามารถอยู่ในโลกของตัวเองได้มันเหมือนเราดูเด็กเล่นของเล่นหรือดูแมวเล่นกับเลเซอร์หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบอยู่ใช้ชีวิตของมันได้ มองคนนี้มันเพลินตา มันสบายตาดูเขาไลฟ์ดูเขาใช้ชีวิตเป็นตัวละครใช่ไหมครับ
ปลากัดอะไรเงี้ย
แล้วคราวนี้พอแบบสั่ง cut ปั๊บจูเนียร์ก็จะมาแทนที่ แต่ว่าพอมองไปมองมาจะเห็นมุมที่ความเหมือนเค้กอยู่เป็น archetype เป็นเด็กอยู่ในตัว คือเค้กเนี่ยมีความเล่นเป็นเด็กจูเนียร์เนี่ยก็จะมีมุมที่ซนๆปล่อยลมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนเกิน
โอ้ยผมขี้เล่นว่าไง
สำหรับพี่ฮาร์ทเนี่ยจูเนียร์ไปถึงเค้กได้แค่ไหน
ผมว่าเขาทำให้เค้กมีความ เป็นธรรมชาติและน่ารักขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลย ในเวอร์ชันนี้
ปากดีจริงๆเลย
พูดจริงพูดผมเชื่อได้ใช่จะไม่ค่อยเหมือนคำพูดจูเนียร์ที่ต้องฟังบ้างกรองบ้าง เนี่ย
เรามาพูดถึงตัวละครพี่ก้าบ้างไหมแบบทุกคนคิดว่าแบบพี่ก้าเวอร์ชันนี้เป็นไงบ้าง
กล้ากับฮาร์ทเมื่อกี้เค้กจูเนียร์ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงไม่อยากกลับบ้านกันเลย
เอาเนี่ย7 โมงเช้าไม่อยู่
ไม่พูดอะไรเลยเนี่ย เห็นนั่งเงียบไม่ได้
ไม่มีใครพูดเลย
เพราะว่าผมเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลายถ้านอกจากเค้กอะตัวละครที่ใกล้กับกล้าที่สุดตัวหนึ่งอะคือปุ่น
กล้ามสวยมาก
ยังไม่อยู่
โอเคสำหรับผมพี่ฮาร์ดกับก้าเนี่ยตอนแรกอะด้วยความที่ยังไม่สนิทกับพี่ฮาร์ดมากเราคิดว่าเขาเหมือนกันมากเลย มีทรงแอ๊กแอ๊กหน่อย พูดน้อยๆนอนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอยู่กี่นาทีที่ว่าเนี่ย
ครึ่งปี
แล้วพอเวลาผ่านไปเวิร์กช็อปด้วยกันรู้สึกว่าพี่ฮาร์ดมีความน่ารักกว่าก้า รู้สึกแบบนั้น คือก้าเนี่ยไม่ใช่คนไม่น่าคบนะ คนภายนอกมองจากคนว่าไม่น่าคบอ่ะ แต่ว่าพี่ฮาร์ดดูน่าคบกว่า
อ๋อถูกที่ถูก
ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็จะมีบางอย่างที่มันเหมือนกันมากเหมือนกัน เช่นวิธีการทำงานไลฟ์สไตล์
คือกล้าเป็นคนไม่นอน
ไม่นอนกล้าไม่นอนเลยฮาร์ดก็ไม่นอน
ตี 2ไม่คุย
นี่คือตอนปิดกล้องอ่ะผมจำได้เลยพูดว่าเฮ้ยพี่นอนบ้างนะเว้ย
เดี๋ยวตรวจกันเองเลยเนาะ
เขาเป็นคนทุ่มเทไง
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกอ่ะที่มาทำ Studio on Fire คิดว่าฮาร์ดทำเอง ไม่คิดว่าจะมีคนอื่นแล้วก็เป็นของฮาร์ดเองคนเดียว
ก็คือมีฮาร์ด
เพราะขยันโปรโมทใช่ไหม
เราตั้งใจมาก
ตั้งใจมากตั้งใจมาก ถ้าตัวละครอ่ะพี่ก้ากับพี่ฮาร์ดใช่ไหมพี่ก้าเนี่ยจะหยาบคายกว่าพี่ฮาร์ด ใช่ครับพี่ฮาร์ดเนี่ยจะเป็นคนไม่หยาบคายเท่า เขาจะมีวิธีการด่าอีกแบบหนึ่ง
เขาด่าเราเหรอ
ด้วยความละมุนละม่อม
หรอ
ใช่เขามีเทคนิคการ
เคยด่าคนด้วยเหรอ
เคยไหม
ด่าพี่โอมเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะคนไม่เคยด่าคนอยู่กับโอมสัก2-3 วันอ่ะ
แต่ตัวละครตัวนี้คือบ้างาน อย่างที่พี่โบ๊ทบอกก็คือเป็นพวกไม่ชอบนอนอะไรเงี้ยเหมือนยังโอมอะเนาะ ยังไม่ได้นอน
ถ้าดูจากเรื่องอ่ะผมว่ากล้าไม่ได้บ้างานมาก แต่มีคนชอบหางานมาให้เพิ่ม
ไอ้โดนแน่นอน
รู้สึกว่าประทับใจในความทุ่มเทนะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมรับชมเป็นสักขีพยานให้กับซีรีส์ของเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานและความมั่นคงนะครับ
อยากดู LiveInLove ติดตามได้ที่ไหนฮะเนี่ย มาตอนแรกเมื่อไหร่ฮะ
ตอนแรก 1 กันยายน 2567 นี้นะครับ ที่ช่อง GMM 25 ฉายเป็นที่แรกเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
สามารถรับชมย้อนหลังได้
VTV ครับกาก้าอุลาล่า 1D AIS Play แล้วก็ดูเครื่องบินได้ด้วยครับที่นกแอร์
ผมต้องไปบินนะทุกวันทุกคนนะ แล้วตามดูนะต้องขอบคุณ Studio on Fire ด้วยที่ต้อนรับนิวนอนดูมา เยี่ยมบ้านในครั้งนี้ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาหากันมาอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ต้องตามเอาไว้ทุกแพลตฟอร์มของ Studio on Fire แล้วก็ IG ของทุกคนปั่นกัน ครั้งนี้จะต้องนำซีรีส์นี้ไปถึงสายตาคนที่รักซีรีส์ทั่วโลกให้ได้เห็น ก็ฝาก Oxygen Official ช่องนี้นะฮะ like subscribe กันติดตาม ปั่นวิวแฮชแท็กติดกันเยอะๆนะฮะ
ปั่นเนี่ยปั่น
ถึงเวลา EP 1มาเราจะมีใครมาบ้าง
เราจะทำไหม
โบทยิ้มแห้ง
ไม่ผมว่าจริงๆแล้วข้างในคำที่ว่าเราจะมีใครมาบ้างอ่ะ มันเป็นเราจะเอาใครมาดี
นี่แค่ trailer เนอะก็ต้องลาจริงแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งบีพูดไป 50 นาที
49
ลากันแล้วจริงๆนะฮะกลับมาใหม่โอกาสต่อๆไปสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ บ๊ายบาย
กดไลค์นะครับ